สบายดีพี่น้อง กลัวเด็กๆสินอนได้พี่น้อง ตอนนี้เวลาจักโมงแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันเลย โอ้ยโยสามทุ่มสิบสี่นาทีแล้วพี่น้อง สามทุ่มสิบสี่แล้วจ้า เดี๋ยวมาทุ่งเพิ่นมาแต่เหยืองเนาะสะแขกกระถาเฮ็ดแนวกินอยู่พี่น้องหิวข้าวตอนสะแขกจูไฟขึ้นมา
อืม
นี่คู่มือเพิ่นก็บ่ได้ไปเหยืองดอกโลกาโลกาขึ้นค่ำเนี่ยก็เมื่อยก็บ่ได้ไปหอยกะนี่ได้กระปูกระปูน้อยกบสะน้อยสามโตวเนาะ
โอ้จ้ะ
แล้วก็มีปลาเฮ็ดจะได้กินเขาว่าตำกระปูบ่
เออตำนี้ก็ตำนะ
อืมตำกระปูลวกผักเนี่ยไปเก็บผักนี่ไปเก็บผักบองนี่พี่น้องปูนาก็หายากยากพี่น้อง อ่า คือสมัยก่อนเนาะดำนาอยู่ก็ยังกระปูก็หลายได้อยู่แถวนาปีนี้หากระปูตัวหนึ่งก็บ่มีพี่น้องสิจับเอาไปจีจ้ำกับข้าวก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นไปไต่มาอยู่หลุมเด้อู้ยอยู่หลุมก็ไกลเติบกว่าเพิ่นสิขึ้นมาฮอดเพิ่นไปตั้งแต่เจ็ดโมงพู้นเด้พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้ว
ก็เอาหัวไป
อุ้ยมีแมงดาอีกใส่แล้วเฮ้ยอันนี้แมงตะเต่าพี่น้อง นี่แมงตะเต่าเนาะ แมงตะเต่ามันเนี่ยเหม็นๆอันนี้คือแมงดา นี่แมงดาจ้าอ้าย
เดี๋ยวเอาไม่จ่าย
อึดแนวกินหลายพี่น้องเอ้ย
จ่ายเป็นหัวเชื้อมันจ่าย
บ่ว่าแต่อ่าอิหยังข้าวของแพงแนวกินก็อึดอึดบ่ว่าสิเป็นอ่าอืมกบเขียด ปูปลานาน้ำอยู่ในนาก็หายากแหละพี่น้องเดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดเนาะสมัยนี้บ่ว่าแต่ของแพงบ่ว่าแต่เงินเฟ้อหรือว่าเงินน่ะอ่อนค่าก็ยังบ่บ่พออีกพี่น้องมาอึดแนวกินแนวอยากอีกแต่ก่อนโอ้ยสมัยก่อน จับกบจับเขียดเวลาขึ้นมาจากไร่นากบตอนได้กินเทื่อเดียวบ่พี่น้องก็แล้วเลย กะปูนี่ก็ใส่โง่ใส่หยัง โอ้โห ได้เป็นคุพี่น้องกะปู เดี๋ยวนี้อึดแล้วตั้งแต่มีงอมานะแม่เนาะ ตั้งแต่มีงอมานี่กะปูอึดเด้อน่ะ เพราะว่าถือกงอยามใดก็เป็นคุเป็นคุ ก็แค่ก็ล่อไฟ <laughs> ล่อไฟ คือแต่ก่อนขึ้นมาจากนาปึ๊บเพิ่นไปไต่โคมคราวหนึ่งไปฟันปลาคอน้อย หรือว่าไต่กบน้อยอยู่ในแถวปลายนาบ่ได้ไปไกลดอกแถวนาเจ้าของก็พอได้กิน หรือว่าสิเป็นงมหอยจูบเก็บตามร่องหั้นนะพี่น้องเนาะ ตามร่องเหมืองอิหยังจั่งซี้ โอ้ย ปีนี้พี่น้องเอ้ยบ่มีเลยจ้า ปีกายยังว่าพอได้กิน เริ่มเริ่มอิหยังก็เริ่มหายาก บ่คือเก่าเด้พี่น้อง มาบ่เว้าหลายยายห่างซะแค่ก็เว้าหลายแล้ว <laughs> อันนี้ก็น่าสิเป็นหอยเชอรี่เนาะ หอยปากกว้าง มีหน่วยเดียว อ่ะ ก่อนอื่นสาวแคก็สิเอากะปูมาล้างก่อนพี่น้อง กะปู เดี๋ยวให้ไฟติดแล้วสาวแคก็สิทอดแซ่บอยู่เด้พี่น้อง น้องกุ้งก็มักมักทอด กำลังได้กินกะปูนี่แหละพี่น้องเอ้ย คือกูเทื่อใส่งอก็บ่ถืก อืม บางส่วนบางหนึ่งก็หอยก็หลาย เอาไปขายนะพี่น้องเนาะ คิดหน่ายอยู่เด้พี่น้อง ว่าหอยถ้าว่าบ่ใส่น้ำบ่ขังน้ำนี่ เอาไว้กินนานก็ได้ ก็เลยว่า โอ้ย ถ้าบ่ขายก็บ่มีเงินเนาะ เฮ็ดจั่งใด ถ้าขายไปแล้วก็ อืม เวลาอึดแนวกินแล้วก็เสียดาย ลาบกะปูก็แซ่บเด้พี่น้อง ผู้ใดเคยกินแหน่คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ลาบกะปู โอ้ย สุดยอดคือกันเด้ หกโตพอแหละพี่น้อง อ่า สำหรับ อันนี้สาวแคก็สิเก็บไว้เฮ็ด เอาไว้เฮ็ดกินมื้ออื่น เอาไว้ให้น้องกุ้ง ไว้ทอดให้น้องกุ้งกิน ยังอยู่ในกระสังสามตัว บ่ยอมออกมา เอา เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ เพิ่นมักงามพี่น้อง อื้อ เอาไว้เพิ่น ตัวมีงาม โอ้ ผักบงก็พอมาแล้วพี่น้อง มักหลายๆเลย ลวก ตำ โอ้ มีปลาเพิ่นมักหลายเติบอยู่พี่น้อง ค้นหาปลาเพิ่นมีปลาหลายเติบเหมือนกัน อืม สำหรับปลาซุมนี้สิเอาไว้ให้น้องกั้งกับน้องกุ้งกิน สิเอือบไว้เอาไว้ปิ้งมื้ออื่นพี่น้อง น้องก็อึดแนวกิน โอ้ยพี่น้องเสียงลมคองเคงคองเคงมาเลยจ้าพี่น้อง เสียงลมมาแล้ว ฝนตกคุมื้ออีกแล้วจ้า จักหน่อยเช้าจักหน่อยตกอยู่พอปานนั้นเนาะ ปีนี้ก็ถือว่าแดดก็บ่ค่อยบ่เท่าฝน ฝนหลายกว่าแดด อืมกะปูเต็มเตาอาญะเลยพี่น้อง แมงดาอีกพร้อมตำใส่กันเลย ใส่แมงดาสองโตวไฟมันจะสิมอดไหม เต็มเตาอาญะอันนี้ก็ก็เสียบักพริกเนาะพี่น้องเนาะ ต้องใส่บักพริกเผา เด็กๆก็กินข้าวกับเกลือนอนแหละจ้าพี่น้องเด็กๆ นอนหลับแล้วมีแต่สิอูปลาไว้ให้เพิ่นพี่น้อง ตอนแรกว่าสิปิ้งปลามันน้อยหลายปิ้งบ่ได้ สิอูเอาเนาะ แต่ละมื้อน้องกั้งกินกับหยังเนาะพี่น้องก็อาจสิอยากรู้น้องกั้งกินข้าวแต่ละมื้อเนาะ ส่วนมากก็สิกินกับเกลือหลายที่สุด โอ้ยเสียงลมบ่นะ แล้วก็สิเป็นหมูหยองซื้อหมูหยองมาให้เนาะ หมูหยองกินกับข้าว โอ้ย พี่น้องกินได้ได้กินเก่งเก่งกินข้าวซื่อๆก็กิน กินหยังก็กินเนาะ แต่ว่าสาวแขกอะอีต้นลูกอยู่ดอกอยากให้ลูกกินผักกินหมี่หั้นนะ บางทีสาวแขกก็ลวกผักบ้งต้มข้าวใส่ผักบ้งจั่งซี้ แต่บ่ได้ต้มข้าวใส่ผักบ้งมา อ่า ตอนนี้ก็กะปูก็สุกแล้วพี่น้อง กะปูสุกแล้วจ้าสาวแขกก็เอาออกเลยสิตำอันนี้มัน อ่องมันส่วนอ่องมันบ่ได้ตำซะนะพี่น้องอืมแมงดาก็สุกแล้วสิลวกผักต่อบัดนี้จ้าพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกันอาหารบ้านนอกคอกนาอ่าสาวแขกคิดเอิ้นแนวกินสิคิดเห็นแต่อาหารไทยพี่น้องเอ้ย คิดอยากกินแต่อาหารไทยเนาะหรือว่าสาวแขกเคยไปกินหมูกระทะบุฟเฟต์นะพี่น้อง โอ้ยว่านั่งกินแท้นั่งกินว่า ผัดกินบ่ได้ บัดมาคิดเห็นตอน อ่า บ่มีกินจั่งซี้เด้พี่น้อง คิดใส่อยู่เดะ ดำนาดำไร่คือกัน บางทีก็ขึ้นมาบ่มีแนวกินก็คิดเอา คิดเอาก็จ้ำกับปลาแดกป๊อกป๊อกพี่น้องเอ้ย โอเคจ้าพี่น้องตำพริกเลย อ่า พริกได้ที่แล้วพี่น้อง อันนี้เนาะที่สาวแคแกะแยกพี่น้อง อ่อง อ้อ อ่า ซี้นกะปูก็มาใส่ตำเลยจ้า กับแมงดาเนาะเนาะ สาวแคก็สิมาค้างผักหอมแหน่นี่พี่น้อง ถ้าว่าใส่ดิบดิบไปเป็นหยังบ่ ใส่ได้คือกันจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่แซ่บเนาะ สาวแคมักแบบนี้จ้าพี่น้อง แบบนี้มันสิค่อนข้างหอมนะพี่น้อง หอมแล้วก็มันก็สิอ่อนนุ่มนุ่มหั้นนะ เวลาตำใส่ อ่า ข้าวปูมันจะแซ่บจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแจ่วคือกันเด้อ สาวแคแนะนำเนาะ คล้ายคล้ายกับคือเผาหอมแดงหอมหยังหั้นแหละจ้ะ มันก็สิแซ่บแตกต่างกันไปเนาะ บ่ยุบแล้วพี่น้อง ยุบแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผักแพรวเนาะใส่ลงไป นี่พี่น้อง ใส่ลงไปก็หยวกๆเลยจ้าพี่น้อง กลิ่นหอมเลยจ้ะ โอเค เข้ากันได้ที่แล้วจ้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยจ้า ใส่แป้งนัวลงไปเลยจ้า อ่า ผักสาวแคก็ล้างสะอาดแล้วเนาะ น้ำก็ฟดเลยจ้าพี่น้อง ใส่ผักลงไปเลย อันนี้ผักบุ้งที่ อ่า ปลูกเองหั้นแหละจ้าพี่น้อง พอได้เก็บกินเลยอยู่เดะ กินเลยเนาะ แต่น้องกุ้งบ่กินผักเลย แต่น้องกั้งกินเด้พี่น้อง นี่สาวแคก็สิเอาใส่เกลือให้สีนัวๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าพี่น้อง เพราะว่าผักมันก็สิมีรสชาตินัวเด้พี่น้อง เนาะ แล้วแต่คนมัก แต่ว่าสาวแคลวกผักทุกเทื่อสาวแคต้องใส่เกลือลงไป สิมีรสชาตินัวๆผัก ผักเราสิบ่จืดนะพี่น้อง ผู้มักจืดเนาะ อ่า นี่ก็ได้เลยพี่น้อง นี่แมงดามันอ่อนนะพี่น้อง ถ้าแมงดาแก่มันสิหอม ตำแจ่วก็แซ่บเดะ ลูกแมงดา อ่า มากินนำกันเด้อพี่น้อง โอ้ย คักเลยนี่ ส่วนเป็นอ่องกะปูนี่จ้าพี่น้อง เอาเกลือหยิบใส่หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็มาจ้ำข้าว อุ้ย นัวแซ่บจ้าพี่น้อง นี่น้ำมันเนาะเหลืองๆ เหลืองๆ เอ็มเทม เอ็มเทม นี่น้ำมันเด้อจ้าเด้อ แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มักที่สุดเนาะ ตอนยังน้อยรู้บ่พี่น้อง สาวแคก็แกะอันน้ำมันซุมอื่นแล้วมาใส่ในอ่องเดียวกันหั้นนะ แล้วก็ปรุงเครื่องเนาะ แล้วก็สิมี อ่า เกลือ แล้วก็มีผักหอม เนาะ ก็สิใส่ประมาณนั้นแหละ เกลือกับผักหอม แล้วก็ เอาไป ปรุงใส่ถ่าน แล้วก็มันก็ฟดอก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 หั้นนะพี่น้อง กลิ่นผักหอมก็หอมออกมานัวนัว สาวแคก็จ้ำข้าวกินก็ทันหมดเป็นติ๊บเด้พี่น้อง แซ่บ ผักเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง นี่เนาะ ผักร้อนร้อน กับตำข้าวปู สาวแคก็สิเอาอูปลาหนองใส่เลยเนาะ มามามาลุงป้า มาสุผู้สุคนมากินข้าวนำกันเด้อ
เลยเลยน้องเลย
อีแม่เพิ่นนอนเบิ่งหนึ่ง <laughs> นอนนอนท่ากินหิวข้าว
นอน
<laughs> มีแนวกินผู้เฒ่าค่ะ ลูกยังว่าไข้ได้แข็งแรงอยู่เนาะ หนุ่มน้อย แม่ติบัดนี้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฆ่าไก่ให้กินอยู่เดะ <laughs> มันก็กินได้แต่คาบเดียวเนาะ อือ ลงมือก่อนเลยมาเด้อมาเด้อ มามาลุงป้ามามาซิมฝีมือสาวแคแซ่บแซ่บพี่น้อง คำข้าวบ่น้อยเด้อพี่น้อง ถ้าคำข้าวน้อยมันสิบ่แซ่บ
อืม
อืม บางเรือนผู้ใดนอนหลับหมดแล้ว
โอ้
หมอดไฟหมดแล้วยังแต่เรือนเรา
น้องคนใดก็ใช้
อืม ลวกผัก
รักอีสานรัก
ผักบ้ง นี่แม่อ่องกับปูมา
หนูไล่บอลกัน
ยุงหลายฝนตก
อะไรหมดเลย
อืม มื้อหั้นตำแซ่บแล้วมั้ยเนาะมื้อนี้ ไปจ้ะ แซ่บคือกัน มื้อหั้น ตำสามต่อพี่น้อง น้อยหนึ่งคือจั่งว่า โอ้ยแซ่บคัก อืม จำจุๆอยู่ก่อนพี่น้อง อืม โอเคพี่น้องตอนนี้สแขกกินข้าวอิ่มแล้วจ้าพี่น้องสแขกก็สิขอลาไปนอนก่อนพี่น้องบัดนี้ โอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งหน้าซะมาคือกันกับผู้เฒ่าหกสิบแท้พี่น้อง <laughs> แต่อย่างหัวเนาะบ่เห็นแว่นจักเทื่อได้กำลังกำลังได้มาเห็นหน้าจอโทรศัพท์เด้พี่น้อง มันก็รู้ว่าโอ้หน้างามปานนี้เนาะ <laughs> อืม ผมนี่ก็บ่เห็นหวีจักเทื่อเนาะแต่ก็ได้สระอยู่ดอกสระก็บ่ได้มันแห้งแล้วก็เกาเลยจั่งซี้ ของอ่า จักสิมีเวลาอะไรจะได้นะของเนาะ ขนาดลูกนึ่งข้าวสามโมงจั่งซี้นี่ ก็ยังลูกก็ จองกินนมเนาะ หลังจากเพิ่นหลับสนิทแล้วก็มันมานึ่งนึ่งข้าวนึ่งข้าวแล้วก็ หิวน้ำใส ซักเครื่อง จักหน่อยก็เพิ่นตื่น บางทีก็เพิ่นก็ขี้ใส่บ่อนจั่งซี้ โอ้ยวุ่นวายอยู่หั้นแหละพี่น้อง แล้วก็ฟ้าวแม่ก็ฟ้าวลงดำนาแต่เช้าแหน่อิหยังแหน่จั่งซั้นนะ วุ่นวาย กินข้าวแล้วสิเป็นเวลาจักโมงพี่น้อง กินข้าวแล้วเป็นเวลา ว้าวสี่ทุ่มพี่น้อง สี่ทุ่มสิบสี่ <laughs> บางหันสามทุ่มสิบสี่ นี่สี่ทุ่มสิบสี่พอดีชั่วโมงพอดีพี่น้อง กินข้าวแล้วเฮ็ดกินแล้วพอดีชั่วโมงหนึ่งจึงสิได้นอนพี่น้อง <coughs> อืมรู้สึกคือสิบ่สบายนี่พี่น้อง หนาวลม อืมหนังคิงลุกยาวๆพู้นน่ะ บางนาวแต่โอเคจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สแค่ขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจสแค่นำฝากกดติดตามที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆสาวแคปากเซอู้พี่น้องขอโทษขออภัยนำเดินบ่แจ้ง บ่ทงติดไปแล้วบ๊ายบาย นอนนะจ้าฝันดีจ้า